ไปต่อพี่อาภาหุ่น3นะขอรุ่นต่อไปขออนุญาตเซตนี้ก่อนเพราะเซตนี้เป็นเซตสุด
ท้าย
เซตสุดคุ้มค่ะท้ายบ้าอะไรพี่เจนเซตสุด
โป๊ะ
เซตสุด
โป๊ะ
เซตสุดคุ้มที่รักดูนะที่รักดูนะคุณจะได้เสื้อแคมปิ้งนะคะและกางเกงร้านเราโคตรสวยเลยพี่ไม่อยากจะยอตัวเองนี่กางเกง high waist เอวสูงเอว3นิ้วแบบ inspiration กางเกงนักมวยใครจะไปแคมปิ้งหาหมูเด้ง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 นะคะที่รักดูนะฟางใส่สีขาวนะมีสีดำครับมีสีดำสไตล์แคมปิ้งมีสีทหารมีสี
ชานม
ทหารไม่มีไม่ใช่หรอกางเกงทหารไม่มีไม่ใช่หรอเจนมายังโอเคมีสีทหารมีสีชานมมีสีดำนะคะแล้วมาดูฮะแล้วมาดูสองคนนี้ฮะน้องน้ำกับน้อง
ไป
สีนูดและสีตาลค่ะน้องน้ำใส่ตาลพลอยใส่
นุช
พลอยใส่นูดเดี๋ยวที่หลังน้ำเข้ามาทางนี้เลยนะคะรู้สึกเขาชีวิตยุ่งยากสลับกันไปเลยลูกนะจะได้ไม่งงนะคะน้องน้ำใส่ตาลนะคะและพลอยใส่นูดที่รักดูที่รักดูเซ็ตแคมปิ้งใส่แล้วหน้ายิ้ม
เป้าไม่เย็บ
ขอเก้าอี้แคมป์ได้ไหมไมค์เก้าอี้แคมป์พร้อมฮะมีอีกตัวไหมมีอีกตัวไหมนี่ที่รักแคมปิ้งแคมป์
ได้
แคมปิ้งแคมป์
ใจ
เฮ้ยขอแก้วกาแฟหน่อยสักอันหนึ่งนะฮะตะกงตะเกียงมีไหมฮะโอ้โหเฮ้ยโอ้โหสบายน้องน้ำไปย่างไก่ให้หน่อยดิลูกเฮ้ยพลอยกางเต็นท์ยัง <laughs> ตอกสมอหน่อย นะคะนี่ใส่แล้วหน้ายิ้ม
เป้าไม่เย็บ
ที่รักเซตแคมปิ้งเซตไปดูหมูเด้งเซตนะฮะเดี๋ยวเถิบให้เขาก่อนน้องพลอยเชิญฮะ น้องพลอยเชิญเพราะคุณตัวใหญ่นั่งเลยไม่หักเก้าอี้นี้เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้120 โลนั่งเลย นั่งเลยทิ้งตัวลงไปบล็อกให้นี่เอานั่งเทลงไปเลยฮะ ที่รักดูเซตแคมปิ้งไซส์ใหญ่ <laughs> นั่งดีๆกางเกงมันเป๊ะมาข้างในแล้วค่ะหนูไปยืนดีกว่า <laughs> น่าสงสารมากที่รักที่รักหนูนั่งดีๆลูก นะคะที่รักค่ะตัวนี้นะคะแคมปิ้งนะคะไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะมีสีขาวมีสี
ตั้น
ตาลมีสี
นุช
สีชานมฮะเป็นสีน้ำตาลแบบว่า <laughs> แมวเอวเพื่อจะบอกว่าเสื้อเนี่ยอกได้ถึง60นะคะกางเกงนะคะเอวได้ถึง50เสื้อนะคะอกที่เหมาะใส่นะคะ44ถึง60กางเกงนะคะเอวนะคะ36ถึง50ถ้าใครรับตัวนี้ for fun 99 for fun 99 for fun 99แก้วไปไหนอะ
ชานม ทหาร
for fun 99ทหารและฟังนะคะ for fun 99 แล้วสีสุดท้ายของเราค่ะแขวนเสื้อมาเลย
ขาว
for fun 99 for fun 99 for fun 99นะคะชอบสีไหน
ดำ ดำ F4 นั้น
สีขาวของเราผ้าไหม
ไป
สีขาวของเราผ้าไม่บางให้ดูขอบเอวกางเกงค่ะโคตรสวยพี่ซื้อแยกนะคะว่าถูกแล้วแต่พี่ซื้อยกเซตคุ้มกว่ามากพิมพ์รหัส for fun
ขาว
99ขาว for fun 99เออแดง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 นะฮะเอวฮะเอวฮะนี่ฮะมาถือให้
ทหาร
for fun 99
ทหาร
ทหารค่ะ ลุกลุกแคมปิ้ง For Fun 99 ทหารฮะ นี่ นี่นาซีเลยมึงเป็นไง For Fun 99 ทหารและพลอยค่ะเก้าอี้ยังต้องแหวกทางให้เขา For Fun 99 เป้าไม่
Yes
นี่ฮะ น้องพลอยสูง 167 เป้าไม่ยิ้ม For Fun 99 และตามด้วยสีที่คุณ
ชอบ
และตามด้วยสีที่คุณชอบนะฮะ ชอบสีไหน
F4 นะ
พลอยจ๋าทวนสีหน่อย For Fun 99 มีสีอะไรกันบ้างจ๊ะ
ค่ะ For Fun 99 นะคะลูกค้าจ๋าจะมีสีดำที่พลอยใส่ค่ะ สีนูดค่ะคุณพี่จ๋าสีตาลค่ะ และก็นะคะลูกจ๋าจะมีสีชานมทหารและขาวค่ะ